วีออสตัวท็อปเข้ามาใหม่อีกแล้วครับ คันนี้ประวัติศูนย์แล้วก็เลขไมล์เพียงแค่ แปดหมื่น เท่านั้นนะฮะ ไมล์หลักหมื่นใครมองหาอยู่รถเพิ่งเข้ามาใหม่มาดูคลิปนี้เลยนะครับ ผมแกะโครงสร้างให้ดูอีกแล้วเหมือนเดิมคันนี้ฟรีดาวน์จัดเต็มผ่อนอยู่ที่ หกพันเจ็ดร้อย สำหรับตัวท็อปภายในได้เป็นเบาะหนังสีดำตัดด้วยสีแดงนะครับ กล้องถอยเซ็นเซอร์ถอยมีมาให้แล้ว ประวัติศูนย์ใบ คิว ซี Part ยังอยู่ครบหน้าไมล์ แปดหมื่นเก้าพัน โลเกียร์อัตโนมัติแอร์ออโต้อ่าประมาณนี้คร่าวๆนะครับ รถยังไม่ได้ปรับสภาพยังไม่ได้ทำอะไรเลย เพิ่งเข้ามาวันนี้สดๆร้อนๆนะฮะใครที่อยากอัปเดตก่อนใครนะครับ มองหา Vios ไว้ใช้งานอยู่นะครับ ประวัติศูนย์เลขไมล์หลักหมื่น ต้องมาดูคลิปนี้เลยนะฮะรายละเอียดตัวรถคันนี้เป็นยังไงนะครับ พี่เข้าไปรับชมในคลิปเต็มได้เลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเต้วีออสมือสองนะครับ วันนี้อยู่กับผมเต้เพชรยนต์นะฮะ แล้วก็ผมมีรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะครับ เป็น Vios ตัวท็อปเลยนะครับ หรือที่เขาเรียกกันชื่อรุ่นย่อยว่า หนึ่งจุดห้า High นั่นเองนะครับสำหรับคันนี้เป็น Vios ตัวท็อป แล้วก็ที่สำคัญคันนี้นะ ไมล์แปดหมื่นเท่านั้นเองนะครับ รถเพิ่งเข้ามาไมล์แปดหมื่นราคาเนี่ย สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์จัดเต็มนะพี่ๆ ถ้าจัดไฟแนนซ์นะครับ ผ่อนอยู่ที่ หกพันเจ็ดร้อย ตลอดอายุสัญญาเลยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตพาไปดูบอดี้รอบคันก่อนนะฮะ แล้วเดี๋ยวเรามาลงรายละเอียด detail กันสำหรับคันนี้นะครับ เป็น Vios ตัวท็อปว่ามีฟังก์ชัน ออปชันอะไรให้ใช้งานบ้างนะครับ แล้วก็จะพาดูด้วยนะตำหนิว่าสภาพแรกรับเรารับเข้ามานะฮะ มีตำหนิอะไรบ้างสำหรับคันนี้นะฮะ ก่อนจะไปเก็บงานผมไปฉกมาจากโรงช่างเมื่อสักครู่นี้เลยนะฮะ เขากำลังจะล้างสี ผมบอกว่าเดี๋ยวค่อยล้างขอมาถ่ายรีวิวให้พี่ๆได้รับชมกันก่อนนะครับ ก็จะได้อัปเดตไปพร้อมๆกันนะฮะสำหรับ Vios คันนี้ก็ตั้งแต่แรกรับเลยเรายังไม่ได้ล้างเลยพี่ๆเข้ามาเห็นไหมฮะมีร่องรอยแบบนี้นะครับก็จริงๆผมไม่ได้ขายตามสภาพอยู่แล้วนะฮะผมก็จะเก็บงานให้ทุกอย่างนะครับสวยงามพร้อมใช้แต่ว่า แอบเอามารีวิวให้พี่ๆช่องเต้ได้รับชมกันก่อนใครนะครับเผื่อพี่ๆท่านใดสนใจก็จะได้ติดต่อเข้ามาจับมาจองก่อนได้นะครับสำหรับตัว Vios ตัวท็อปนะฮะ หนึ่งจุดห้า รุ่นไฮนะครับก็ติดต่อเข้ามาหาผมนะช่องทางการติดต่อนะครับเบอร์ด้านล่างตรงนี้นะครับเบอร์ด้านล่างตรงนี้ สามารถโทรเข้ามานะครับหรือว่า add ไลน์มาที่เบอร์ก็ได้เช่นเดียวกันแจ้งทะเบียนรถกับผมได้เลยนะครับคันนี้ หนึ่งหกเก้าศูนย์ นะครับอ่ะมาเลยนะครับสำหรับคันนี้เป็น Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น High ปี สองพันสิบเก้า นะครับเลขไมล์เนี่ย แปดหมื่น กว่าโลเท่านั้นเองเดี๋ยวพาไปดูหน้าไมล์ด้วยว่าเท่าไหร่นะครับ ราคาเนี่ย สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์จัดเต็มผ่อนอยู่ที่ หกพันเจ็ดร้อย นะครับผมอ่ะประมาณนี้มาดูกันหน่อยว่า ตัวท็อปได้อะไรบ้างแล้วก็เดี๋ยวพาไปดูด้วยว่ามันมีตำหนิอะไรบ้างที่เข้ามาตอนแรกเลยนะครับ อ่ะมานะครับสำหรับตัวท็อปเนี่ยไฟหน้าได้มาเป็นแบบโปรเจคเตอร์แบบนี้นะครับภายในรมดำมาจริงๆไฟหน้าแบบนี้จะได้มาตั้งแต่ตัว หนึ่งจุดห้า รุ่น Mid แล้วนะครับ หนึ่งจุดห้า รุ่น Mid ก็จะได้มาแล้วนะฮะไฟตัวที่เป็นไฟหรี่นะครับเป็นแบบ daytime light guiding เป็นเส้นนวลๆแบบนี้นะครับแล้วก็ไฟ daytime อันนี้เป็นไฟหรี่นะขออภัยเป็นไฟหรี่นะครับแบบ light guiding ส่วนไฟ daytime เนี่ยจะอยู่ด้านล่างนะครับไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้แล้วนะครับสำหรับตัว หนึ่งจุดห้า รุ่น Mid นะถ้าไม่ใช่ตัวท็อปจะไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะครับอ่ะมาดูตำหนิกันหน่อยก็จะมีร่องรอยมาแบบนี้นะครับไม่ไม่ถึงกับเข้าสีนะครับเดี๋ยวขัดเคลือบสวยงามแน่นอนแล้วก็ด้านหน้ามีตำหนิมาประมาณนี้นะครับอ่ะตรงนี้ก็มีรอยเบียดมาหน่อยนึงนะฮะแต่ว่าในเรื่องของอุบัติเหตุหนักเนี่ยผมรับประกันให้เลยนะครับว่าไม่มีแน่นอนนะครับในส่วนของ body เนี่ยสวยนะฮะเดี๋ยวล้างขัดเคลือบสีสปาภายในฉ่ำแน่นอนสำหรับคันนี้นะครับประวัติศูนย์ด้วยนะครับพี่ๆผ่อน หกพันเจ็ดร้อย ตลอดสัญญาติดต่อมาได้ตลอดนะที่เบอร์ด้านล่างผมแปะเบอร์ไว้ให้แล้วอ่ะมาดูล้อกันหน่อยนะครับสำหรับตัวท็อปก็จะได้ล้อเป็นลายพิเศษล้อลายนี้นะครับที่เป็นลายใบพัดแบบนี้จะได้เฉพาะตัวท็อปเท่านั้นนะครับแล้วก็ในเรื่องของเบรกนะความปลอดภัยได้เป็นดิสเบรกสี่ล้อแล้วสำหรับตัวท็อปนะครับโครงสร้างหน่อยนะฮะหลักๆก็ขออนุญาตพามาดูโครงสร้างแล้วกันเพราะว่ารถเพิ่งเข้ามานะครับรอยแต้ม คิว ซี ยังมีให้เห็นอยู่นะครับแต่ว่าขี้ฝุ่นมันจะมันจะหนาหน่อยนะฮะเพราะว่ายังไม่ได้ล้างเลยอย่างที่ผมแจ้งไปนะครับเอามาให้ดูกันก่อนอึ๊บอ่ะก็จะมีแบบว่าเหมือนยางมาตรงยางมาตอยบ้างแบบนี้นะพี่ๆนะอ่ะก็ถ้าเกิดรถยังไม่ติดจองนะครับประมาณสองวันเราขัดเคลือบสีอะไรเสร็จก็ผมจะมาถ่ายอัปเดตให้ได้รับชมกันอีกรอบหนึ่งถึงความสวยความงามของเขาผิวพรรณเนี่ยเดิมแน่นอนนะครับมาดูกระจกมองข้างหน่อยเป็นปรับพับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วแล้วก็มีไฟเลี้ยวมาให้ในตัวนะฮะเป็นสีเดียวตัวรถแบบนี้กระจกส่วนของด้านล่างก็จะเป็นสีดำด้านๆนะครับแล้วก็ตัวท็อปเนี่ยมือเปิดประตูจะได้เป็นแบบโครเมียมนะครับแล้วก็กุญแจจะได้เป็นแบบ smart keyless แล้วนะนะครับกุญแจเป็นแบบ smart keyless มีปุ่มสตาร์ทมาให้เรียบร้อยนะครับผมอ่ะมานะฮะมาดูหลังคากันหน่อยที่เห็นเป็นคลื่นๆแบบนี้นะครับจากโรงงานแล้วนะจะเป็นในเรื่องของ Aerodynamic นะครับด้านบนหลังคาประมาณนี้นะครับค่อนข้างสวยเลยแล้วก็เสา A เสา C นะฮะต่างๆไม่มีบิดเบี้ยวนะครับเดี๋ยวพาไปดูโครงสร้างกันต่อภายในสำหรับตัวท็อปนะครับก็จะดีไซน์มาเป็นแบบดำแดงแบบนี้นะฮะดำแดงได้เฉพาะตัวท็อปนะพี่ๆนะแล้วก็จะเห็นมีป้าย คิว ซี Part อยู่นะครับจากศูนย์ Toyota เลยคันนี้ประวัติศูนย์แล้วก็เลขไมล์เนี่ย แปดหมื่น เท่านั้นเองนะครับมาดูหัวน็อตแก้มกันหน่อยคันนี้อ่ะแก้มด้านข้างหัวน็อตสวยใสนะครับเดี๋ยวผมค่อยๆไล่ลงมาจนถึงด้านล่างเลยนะพี่ๆจะได้เห็นโครงสร้างกันในส่วนของด้านล่างสุดตรงนี้หรือที่เขาเรียกกันว่าบันไดทางขึ้นลงนะครับพี่ๆดูได้เลยนะสีสวยมากนะครับแล้วก็ร่องรอยการใช้งานเนี่ยเล็กน้อยนะฮะตรงนี้เดี๋ยวขัดหยาบเนี่ยออกแน่นอนนะฮะเดี๋ยวขัดให้ทั้งคันเลยแผ่นเพจนะครับเพจเดิมก็ยังอยู่ครบแบบนี้นะครับรถเนี่ยผลิตเดือนเมษายนนะปี สองพันสิบเก้า นะครับเลขเครื่องเลขตัวถังต่างๆนะครับทุกอย่างตรงหมดขอเช็คกับผมได้แอดไลน์มาได้เลยนะครับหัวน็อตอ่าฝั่งเสาบีไล่เรียงขึ้นมานะครับจนถึงด้านบนตรงนี้เลย หัวน็อตสวยเลยนะครับ ประตูไม่มีขันไขแน่นอน แล้วก็อ่ะเดี๋ยวให้ดูรอย spot ด้านฝั่งผู้โดยสารตอนหน้านิดนึง สวยๆแบบนี้พี่ๆสบายใจได้นะครับ รถไม่มีตีลังกามาแน่นอน นะฮะแล้วก็ในเรื่องของการชนหนักเนี่ย ผมก็รับประกันให้นะครับ มีระบุอยู่ในสัญญาชัดเจน อ่ะมาเดี๋ยวมามุดซอกกันหน่อยฝั่งเสาบีปรึ๊บอ่ะหัวน็อตต่างๆ สวยงามนะครับ ลงมาถึงบันไดทางขึ้นลง มีร่องรอยมาประมาณหนึ่งนะครับ ตรงนี้ขัดออกแน่นอน แล้วก็สำคัญเลยนะครับ โครงสร้างของ Vios เราไม่ดูไม่ได้เลยนะพี่ๆนะอ่ะแกะมานะฮะ จะมีรอยคีบ robot แบบนี้นะครับ เป็น process ของทาง Toyota เขาตั้งแต่โรงงานตั้งแต่ลายผลิตแล้วนะครับ เพราะว่าเขาต้องใช้ robot ในการคีบตัวถังเนี่ยไปจุ่มในบ่อสีนะครับ ตรงนี้ก็เลยจะทิ้งรอยไว้แบบนี้นะฮะ เป็นเรื่องปกตินะสองข้างเลยนะครับพี่ๆซ้ายขวา เพราะว่า robot จะต้องคีบสองฝั่ง เดี๋ยวผมพาไปดูอีกฝั่งหนึ่งด้วยนะฮะ โครงสร้างเดิมแน่นอนนะครับ แบบนี้ผมรับประกันให้ แล้วก็ในส่วนของล้อหลังผมแจ้งไปเรียบร้อยแล้ว ว่าได้เป็นดิสเบรกเหมือนกัน เดี๋ยวให้ดูด้านในนิดนึง อ่ะด้านใน รอยรั่วซึมเนี่ยไม่มีให้เห็นนะพี่ๆนะ ของเหลวไหลเยิ้มจากตัวโช้คอัพเนี่ยไม่มีนะครับ เดี๋ยวหลังจากสปาเนี่ยบอกเลยว่าฉ่ำแน่นอน ใครที่สนใจติดต่อมาก่อนได้ราคาค่อนข้างดีเลยนะฮะไม่ถึง สี่แสนนะครับได้ Vios ตัวท็อปไมล์หลักหมื่นไปใช้ ผมบอกเลยว่าราคานี้สเปคนี้เลขไมล์แบบนี้คันนี้คันเดียว นะพี่ๆถ้าเกิดยังลังเลอยู่นะครับ ไม่ต้องลังเลแล้วนะฮะปกติราคา rate นี้ต้องไมล์หลักแสนแล้วนะครับคันนี้ไมล์แปดหมื่นเท่านั้นนะฮะมาดูด้านท้ายกันหน่อยนะครับสำหรับตัวท็อปเนี่ยจะมีเส้นโครเมียมตัดที่ฝากระโปรงท้ายแบบนี้สังเกตง่ายๆเลยนะครับแล้วก็ตัวกล้องถอยเนี่ยมีมาให้เรียบร้อยแล้ว เซ็นเซอร์ถอยก็มีมาให้นะครับถือว่าเป็น Vios ที่ให้ออปชันมาค่อนข้างครบและไฟท้ายได้เป็นแบบ แอล อี ดี นะครับไฟท้าย แล้วก็แบต Vios สติกเกอร์ K Motor ยังอยู่นะครับโลโก้ Toyota ชัดเจนแบบนี้ อ่าสวยๆเลยดูผิวพรรณด้านหลังได้เลยนะฮะนี่ยังไม่ได้ขัดเคลือบสีนะอ่าด้านหลังมีตำหนิมาประมาณนี้ นะฮะ เป็นรอยอะไรสักอย่างไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าผมว่าขัดออกแน่นอนไม่ได้ถึงกับเข้าเนื้อนะครับ อ่ะก็ ไม่มีอะไรต้องกังวลนะผมพามาดูสภาพแบบแรกรับเลยนะครับว่ารับเข้ามาเนี่ยโครงสร้าง body เป็นยังไงบ้าง เบื้องต้นเนี่ยคือสวยมากเก็บงานนิดๆหน่อยๆ สวยเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเปิดฝาท้ายนิดนึงจะได้มาดูโครงสร้างกันด้วยว่าฝากระโปรงท้ายเป็นยังไงอะไรบ้างนะครับ มานะฮะ หลักๆก็หัวน็อตเนาะต้องมาดูกันอยู่แล้วนะครับแล้วก็ รอยซิลิโคนนะตรงนี้แบนๆนิ่มๆจิกเข้าแบบนี้แน่นๆเลยนะครับด้านซ้ายดูกันไปแล้วมาดูด้านขวาด้วย สวยงามเหมือนกันทั้งสองข้างแบบนี้ อ่าแล้วก็ถัดลงมานะครับรางน้ำนะฮะรอยสปอตรอยเชื่อมรอยต่อต่างๆถ้าเกิดพี่ๆท่านไหนดูไม่เป็นนะตรงรางน้ำผมแนะนำง่ายๆนะครับเราดูด้านขวาเสร็จปุ๊บใช่ไหมอ่ะเรามาดูด้านซ้ายต่อ มันจะเหมือนกันเลยนะครับเพราะว่ามันผลิตจาก robot นะครับมันจะต้องเหมือนกันถ้ามีฝั่งใดฝั่งหนึ่งบิดเบี้ยวนะครับหรือว่าปูดอะไรแบบนี้สันนิษฐานได้เลยว่าไม่เดิมแล้วนะครับไม่เดิมแล้วอ่ะด้านในคันด้านในดูได้เลยนะครับตัวรอยต่อต่างๆรอย spot ยังอยู่ครบ แบบนี้แล้วก็ก้มมานิดนึงนะครับสำหรับด้านล่างตรงนี้ จะมีรอยปาดอยู่นะครับรอยซิลิโคนรอยปาดแล้วก็เป็นสีเปลือกไข่แบบนี้นะครับเดิมแน่นอนถ้าเกิดว่ารถมีการโดนชนท้ายมาหรือว่าทำสีมานะครับตรงสีเปลือกไข่เนี่ยเราจะเห็นแล้วว่ามีการทำสีทับลงไป นะครับประมาณนี้สำหรับด้านหลัง สำหรับด้านหลังอ่ะเดี๋ยวไปดู ฝั่งผู้โดยสารกันหน่อยนะครับ มาถึงฝั่งนี้แล้วนะผมดูจากตาเปล่าเนี่ยก็คือรอยบุบรอยลักยิ้มอะไรต่างๆไม่มีให้เห็นนะครับมีแค่ร่องรอยการเบียดการขูดนิดๆหน่อยๆด้านล่างอะไรแบบนี้นะครับมีรอยหินดีดบ้างนะครับประมาณนี้ ถือว่า สวยแล้วนะครับสวยแล้วรถที่ผ่านการใช้งานมาแล้วแล้วก็มีตำหนิมาประมาณนี้ถือว่ารับได้นะครับเดี๋ยวเก็บงานให้สวยแน่นอนอ่ามาดูฝั่งนี้นะครับ เห็นไหมพี่ๆจะมีรอยคีบ robot อยู่แบบนี้ทั้งสองข้างเลยนะครับแบบนี้สบายใจได้ว่ารถเนี่ยไม่มีอุบัติเหตุหนักหรือว่าพลิกคว่ำตีลังกาทำสีตัว body มาแน่นอน นะครับแบบนี้เลยอ่ะเดี๋ยวขออนุญาต กระดูกงูเนี่ย จริงๆไม่อยากดึงบ่อยนะครับเพราะว่าจะล้าด้านหลังนะครับก็ได้เป็นเบาะหนังเหมือนกันแบบนี้นะครับเป็นเบาะหนังสีดำแล้วก็เดินด้ายสีแดง เป็นเบาะหนังที่ตัดด้วยสีแดงทั้งหมดนะครับสำหรับตัวท็อปตรงแผงประตูก็จะเป็นสีดำ มือเปิดประตูตรงนี้จะ เป็นสีดำแบบ piano black มาพาเข้ามาดูด้านในนิดนึงดีกว่า รถยังไม่ได้ปรับสภาพแต่ถือว่าสะอาดมากแล้วนะครับสะอาดมากแล้วแทบจะไม่ต้องสปาเลยก็ว่าได้นะฮะตัวเบาะเนี่ยไม่มีปริไม่มีแตกไม่มีขาดเลยนะครับอ่ะ เดี๋ยวพาไปดูฝั่งคนขับนิดนึงด้านหน้านะครับว่ามีฟังก์ชันอะไรให้ใช้งานบ้างแล้วก็สรุปแล้วเลขไมล์แปดหมื่นเนี่ยแปดหมื่นเท่าไหร่ โอเคไหมครับอ่ะรอสักครู่หนึ่งตรึบอ่ะเดี๋ยวขอดูแผงประตูนิดนึงดีกว่ากระจกนะครับไฟฟ้าสี่บานแล้วก็ ออโต้คนขับตรงมือเปิดประตูเนี่ยจะเป็นสีแบบเมทัลลิกนะฮะแล้วก็สีดำตัดสีแดงแบบนี้ตัวท็อปเท่านั้นนะครับมาดูไฮไลท์กันหน่อยนะครับ ปุ่มสตาร์ทมีมาแล้วนะครับสำหรับ Vios ตัวท็อปนะฮะปุ่มสตาร์ทมีมาแล้วพับกระจกมองข้างไฟฟ้าปรับเลนไฟฟ้าแล้วก็ traction control มีมาให้เรียบร้อย นะครับผมอ่ะ อึ๊บ ติดเครื่องเลยแล้วกันนะฮะ อ่าโอเค เลขไมล์นะครับ แปดหมื่นเก้าพัน โลนะฮะสำหรับคันนี้ราคาค่าตัว สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์จัดเต็มผ่อนอยู่ที่ หกพันเจ็ เจ็ดร้อย พี่ๆท่านใดสนใจนะรีบติดต่อเข้ามาที่เบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับ จะเป็นโทรหรือเป็นการ add ไลน์ก็ได้นะฮะอ่ะใบ คิว ซี Pass ยังมีอยู่นะครับอ่ะระยะต่อไปนะครับในการเข้าเช็คกับศูนย์ เก้าหมื่นห้าพัน โลนะครับพี่ๆใช้งานไปอีก หกพัน โลนะฮะสามารถไปเข้าศูนย์ต่อได้เลยคันนี้ประวัติศูนย์นะครับสบายใจได้นะครับพี่ๆหลายท่านมองหารถที่มีประวัติอยู่นะครับประวัติศูนย์อะไรแบบนี้อยากไปเข้าศูนย์ต่อคันนี้เหมาะมากๆนะครับเหมาะมากๆพี่ๆมาดูพวงมาลัยกันหน่อยจะเป็นแบบสามก้านแบบนี้นะครับแล้วก็ท้ายตัดนิดนึง นะครับมีฟังก์ชันเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับเปลี่ยนคลื่นวิทยุต่างๆผ่านพวงมาลัยได้เลยนะครับอ่าแล้วก็ไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมแล้วนะตัวเรือนไมล์เนี่ย จะดีไซน์เป็นแบบสีส้มนะครับสำหรับตัวท็อปนะ หน้าจอทัชสกรีนมีมาให้และแท้เดิมโรงงานนะครับพร้อมกับกล้องถอยแล้วก็เซ็นเซอร์อ่าเดี๋ยวผมให้ดูนิดนึงเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับตัวตัวหน้าจออ่าตรงนี้ก็มีกล้องถอยมาให้ชัดเจนใช้งานได้จริงแท้เดิม ของ Toyota เลยนะครับ แอร์ได้เป็นแบบออโต้แล้วก็ตัวฐานเกียร์เนี่ยจะเป็นสีดำแบบ Piano Black นะครับให้ดูเบาะดีกว่าเบาะด้วยอ่ะ ไม่มีปริไม่มีแตกไม่มีขาดเลยนะครับเข้ามาสภาพแรกรับมาแบบนี้ ผมบอกเลยว่า สองวันคันนี้เสร็จแน่นอนนะครับสองวันเสร็จแน่นอนพร้อมใช้พร้อมปล่อยเลยอ่าเพดานสะอาดมากนะครับเพดานเนี่ยสะอาดมากไม่มีร่องรอยเลยนะครับกล้องบันทึกมีมาให้แล้ว อ่ากล้องบันทึกหน้ามีมาให้แล้วป่ะเดี๋ยวเราไปดูสิ่งที่ น่าสนใจกันดีกว่านั่นก็คือห้องเครื่องนั่นเองนะฮะรถวิ่งมา แปดหมื่นเก้าพัน โลเป็นรถประวัติศูนย์ อ่ะขอไปเมื่อกี้ขึ้นแจ้งเตือนอะไรมาไม่รู้นะฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกันหน่อยว่ารถวิ่งมา แปดหมื่นเก้าพัน โลเป็นรถประวัติศูนย์เนี่ยสภาพห้องเครื่องเป็นอย่างไรบ้างนะครับอ่ะเดี๋ยวขออนุญาต ผมขออนุญาตเปิดฝากระโปรงหน้าแป๊บหนึ่งนะครับพี่ๆ ใครที่สนใจนะคันนี้ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับฟรีดาวน์จัดเต็มผ่อนอยู่ที่ หกพันเจ็ดร้อย ติดต่อเข้ามาที่เบอร์ด้านล่างได้เลยผมแปะเบอร์ไว้ให้แล้วนะครับหรือว่าจะเป็นการ add ไลน์มาก็ได้แจ้งเลขทะเบียนกับผมได้เลยนะครับทะเบียนนี้นะหนึ่งหกเก้าศูนย์นะครับโทรเข้ามาได้เลย นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกันหน่อย มาดูห้องเครื่องกันหน่อย บอกเลยว่ากริปมากนะครับกริปมากเดี๋ยวเรามาไล่เรียงดูโครงสร้างเนาะสำหรับฝากระโปรงหน้านะครับหัวน็อต อ่าแล้วก็รอยซีลซิลิโคนนะซีลซิลิโคนด้านข้าง แน่นๆแบบนี้นะครับซอกด้านใน เบ้าโช้คนะครับ คานหน้าซ้ายแบบนี้ ไล่เรียงมาเลยนะครับผมรับประกันให้เลยคันนี้โครงสร้างเดิมแน่นอนนะฮะระบุอยู่ในสัญญาชัดเจนนะครับคลิปล็อกต่างๆนะพี่ๆดูได้เลยนะใหม่มากแล้วก็ไม่มีแตกเลยนะครับใหม่มากๆคันนี้เลขไมล์ แปดหมื่นเก้าพัน โลรถประวัติศูนย์ นะครับสติ๊กเกอร์มอกเบ้าโช้คอยู่ครบแบบนี้ อ่าหัวน็อตต่างๆ รูกลมนะครับ ด้านหน้าจากลายผลิตกลมทุกเม็ดนะฮะผมรับประกันเลยว่ากลมทุกเม็ด แบบนี้แผ่นกันความร้อนก็ยังอยู่ในสภาพที่ค่อนข้างโอเคนะครับ มาเดี๋ยวขอสรุปเลยแล้วกันนะครับสำหรับคันนี้เป็น Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น High นะครับ ปี สองพันสิบเก้า นะครับ ราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เลขไมล์อยู่ที่ แปดหมื่นเก้าพัน โล ใครที่สนใจนะครับคันนี้ฟรีดาวน์ได้ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะครับ ผ่อนอยู่ที่ หกพันเจ็ดร้อย ติดต่อเข้ามาหาเต้ได้เลยที่เบอร์ด้านล่างนะครับสำหรับวันนี้เต้เพชรยนต์ขอตัวลาไปก่อนนะฮะถ้ายังไม่ติดจองเดี๋ยวปรับสภาพเสร็จแล้วมาอัปเดตได้รับชมอีกรอบนึงฝากกด subscribe ไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ